เตรียมถังใส่ปุ๋ยจ้ะ ถังใส่ปุ๋ย ถังน้ำธรรมดาเฮานี่พี่น้อง ถังน้ำธรรมดาธรรมดา คนค่อยว่าได้ย่างหว่านเนาะ ใส่ถังปอนตุรุตุรุลงโลด <coughs> อ้ายเรากำลังขัน ไทยประดิษฐ์จ้า ไทยประดิษฐ์ เด็กน้อยบ้านหนองเหียประดิษฐ์มาให้เนาะ สำบายอยู่เด้ บ่ได้ย่างนำก้นรถ บ่ได้ย่างนำรถก็บ่เมื่อย โอ้ย คือปีย่างนำรถแล้วเมื่อย ทุนแรงค่ะ จะได้ลองเบิ่งจักคองสองคองก่อนกินข้าวเที่ยงอยู่ดอก เดี๋ยวสาวน้อยสิเอาปลามาส่งเนาะ อันนี้ก็คือวิปเปอร์ วิปเปอร์ ใส่งานมาหลายปีแล้ว เริ่มซอดแล้ว ไปตามอายุ <laughs> การใช้งาน ตามอายุการใช้งาน เอายัง จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นตมแน่ เพราะว่าตอนมาเบิกจากมีตมเนาะ เบิ่ง พาไปเบิ่ง เบิ่งร่องมันที่เฮาสิกบ นี่เพิ่งเสียหญ้าไปเมื่อวานเลยจ้ะ สับหนไปเมื่อวาน ต้นมันก็เริ่มเหี่ยวแล้ว ต้นมันเริ่มเหี่ยวแล้วจ้า เริ่มเหี่ยวแล้ว ความจริงถ้าบ่ฟ้าวนำฝนนี่ก็บ่ทันได้เป็นตากบเด้อค่ะเด้อ อันนี้พอดีอ้ายลาวฟ้าวนำฝน คันฝนมากะ ย่านฝนนั่นออก ย่านลงนั่นได้ เพราะทางนู้นมันอยาก หม่องงานทางนั้นอยากลม เลยอยากฟ้าวกบไปเลย กบซ่าหลายกะ มันต้องการปุ๋ยแล้วจ้ะ มันสำปะหลังเราต้องการปุ๋ยแล้ว เพราะเขาได้เดือนหนึ่งแล้ว ต้องการปุ๋ย ต้องการเจริญเติบโต ฟ้าวใส่ฟ้าวงามจ้ะ เป็นหยังอีก ว่าจะได้ลงงานก็บ่แม่นธรรมดาแล้วเพิ่น บ่มีก็จักอยู่ไสละ ลวดก็อยู่นาพุ้นตั๊ว ลวดอยู่นาจ้ะ ข้อยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ไอ้ชี้ไปเอาอยู่ก็ยังลืมอยู่ เขาไปหาให้เขาก็หาบ่เป็นเนาะ